แก summon เหรอเป็นสาย summon เหรอ โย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 โอ้โหเยอะเยอะโอ้โหแม่งเป็นร้อยเลย เอาละสวัสดีชาวแก๊งส้มและคนที่เดินผ่านไปผ่านมาด้วยวันนี้พบกับผม MAXTONKLA และวันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft Mod RPG และตอนนี้ก็อยู่ในนรกแล้วก็เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวก่อนหวัสดี Goblin Trader นี่วันนี้เดี๋ยวผมมาแลก Goblin Trader อยากได้ item แบบ Netherite มันจะได้แข็งแกร่ง ไหนนี่ไงใช้4แลกได้5เฮ้ยมี2ตัวเลยเหรอ เย้ย แท่ง Netherite แลกอันนี้ได้ด้วย โย่อันนี้อะไรเนี่ยกระเด็นเหรอดาบ มีน้ำยาด้วยโอเคเดี๋ยวขอเอา Netherite ออกมาก่อนมี4อันพอดีเลยอะ ไปเจอในนู้นมานะนี่ แลกมาแล้ว ทำอะไรได้ทำแท่ง Netherite นะทำอะไรได้ นี่ใช้โต๊ะโอ้ เฮ้ยเราสามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ได้หลายชิ้นเลยเนี่ย สุดยอดมากสุดยอด โอเคได้เวลาทำแท่ง Netherite กันดีกว่า Netherite รู้สึกว่าต้องใช้ทองสินะ นี่ทอง นี่แท่ง Netherite ทำได้แค่ชิ้นเดียวเอง แล้วเราจะทำโต๊ะ craft Netherite ยังไงอ่ะ อันนี้ทำไง ใช้ไม้แล้วก็ เหล็กโอเคเข้าใจละ ไม้แล้วก็เหล็กนี่ไม้4อัน แล้วก็เหล็ก2อันนะเก็บทองไว้ก่อน เก็บอันนี้เท่าไรไว้ ทำโต๊ะปั๊บ แล้วก็วางปั๊บ จากนั้นก็ ว้าว ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเราเอาวันนี้ดีกว่า อยู่ไหนวะนี่ จะเอาขวานหรืออะไรดี อุปกรณ์อื่นใส่ได้ไหมอันนี้ใส่ได้ป่ะ <laughs> เอาดีใส่กับอันนี้ไม่ใช่แล้วบ้าบอ ใส่ไม่ได้ งั้นเราก็ใส่ให้กับ ที่ขุดแล้วกัน เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ รู้นะ ปั๊บเรียบร้อย โอ้โห ที่ขุด Netherite ว้าว ผมไม่เคยได้มาก่อนเลยนะได้ครั้งแรกโอเคแล้วก็ไม่ได้ใช้เก็บไว้ <laughs> เฮ้ยแล้วอันนี้ก็ตีจังเลย ฮัลโหล มาดิ บังอาจไหนลงมา บังอาจบังอาจ บังอาจมาตี โอเคนะเป้าหมายในวันนี้เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะไปเดินทางดีกว่า นะขุดเหมืองเรียบร้อยสำรวจถ้ำ แล้วก็เดินทางแถวๆนี้ก็เรียบร้อยอยากเดินทางแบบ ไกลๆบ้าง จำได้ไหมที่ไอ้คนขายแผนที่อ่ะผมสามารถแลกได้เดี๋ยวผมไปแลกดีกว่า เอาแผนที่อันนี้ดีกว่า ป่าไม้ปุ๊บโอเค เยี่ยมเราได้แผนที่ป่าไม้มาละนี่เอาแผนที่สำรวจมหาสมุทรมานี่เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวทำเข็มทิศเพิ่ม เข็มทิศไม่ต้องละมั้ง เราไม่จำเป็นต้องใช้เข็มทิศแล้วนี่เราเปิดแบบได้เนี่ยเปิดแบบดูโอเค เอาทีละอย่างแล้วกัน อันนี้เก็บไว้ก่อน เก็บไว้กระเป๋าสีส้มดินี่เก็บไว้ ถ้าเราเอาตามทิศมันก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าตามทิศแบบนี้แปลว่าเราต้องเดินเฉียงไปฝั่งนู้น แน่แน่ แน่แน่นอนแน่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 นอนเลย เย้ย สวัสดีผึ้งน้อยเง โอเคได้เวลาออกเดินทางแล้ว จุดวาร์ปรู้สึกว่าจะชื่อ นี่ เอ็มโจนะ โอ้วาร์ปมาแล้ว เฮ้ยนี่ไงขยับมาหน่อยนึงแล้วอ่ะ เดี๋ยวขอดูทิศทางหน่อย เราหันหน้าไปทางนู้น ไม่ใช่ ถ้าเราหันมาทางนี้มันจะไปทางนู้น เราต้องเดินไปทางนู้นเหรอ เฮ้ย แป๊บนึงทางนู้นคือด้านหน้าดีๆถ้าเราเดินไปนี้มันมาทางนี้ แปลว่า หันมาทางนี้แล้วก็เดินมาทางนี้ แน่ๆ ไปทางนู้นแน่ๆเลย นี่ไง น่าจะตรงไปทางนู้น ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆโอ้โหดูป่าเขาที่นี่มันจะกลายเป็นแบบสีประมาณนี้แหละ สุดทะเลแล้ว สุดแล้ว ตัดขอบทะเลแบบนี้เลยเฮ้ยหิมะลอยได้โหแล้วมันโลกมันตัดแบบนี้เลย เฮ้ยสุดยอดอันนี้อะไรเนี่ยสโนว์ เฮ้ยนี่ผมเดินมารอบนี้แล้วนะ อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่นี่แล้ว โอ้นี่คือ เมืองหิมะ ไบโอมหิมะ ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆโอ้โห ตรงนั้นคืออะไร คืออะไรครับ ไอ้ยา คืออะไรล่ะเนี่ย อันนี้คืออะไรวะ Stone ice หินน้ำแข็งเหรอ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ สิ่งก่อสร้างอะไร และนี่คือ spawn อะไรเนี่ย spawn ตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวถ้าผมเอานุ่มนวลขุดจะเป็นยังไง โอ้ ได้ EXP ด้วย ไอ้นี่บล็อกอะไรอ่ะ สงสัยไปหมดเลย ขุดไม่ได้ด้วย อันนี้บล็อกไม้ขุดได้ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ มันต้องมีอะไรฝังอยู่ในนี้แน่ๆ ตัวนี้มีทางเข้าด้วย เอาพลั่วมาก่อนแล้วกัน เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ ผมคิดไปเองแน่ๆเลย ไปไม่ได้เหรอ โอเค ช่างมันเถอะ มันไม่มีอะไรแล้ว มันน่าจะเป็นจุดสปาวเฉยๆละมั้ง โย่ ผมมาไกลขนาดนี้เลย โอ้ เป็นเมืองหิมะเลยเหรอ โอ้ ตอนนี้โลกเข้าสู่หิมะแล้ว ผมคิดว่า มันไม่ โอ๊ย ไม่น่าจะไกลขนาดนี้นะ นี่ผมก็เดินมาไกลมากแล้วนะ ผมว่าไม่ใช่แน่ๆ โอเค งั้นผมกลับบ้าน งั้นลองไปอีกฝั่งหนึ่ง ผมจะกลับบ้านโดยการ จมน้ำตายแล้วกัน นี่ กลับมาแล้ว โอเค งั้นก็แปลว่าเราก็ต้องไปฝั่งนู้น ตอนกลางคืนไม่สนแล้วไปเลย แป๊บหนึ่งนะไม่เข้าใจ ถ้าเรามาทางนี้แล้วแผนที่ขยับ อ๋อ ตรงนี้ ประมาณตรงนี้ เข้าใจละ เอ้ย เลิกตีได้แล้ว อุตส่าห์รู้แล้ว ทางไป เอ้ย วิ่งฝ่าไปเลย จากป่าอะไรไม่รู้กลายเป็นหิมะหมดแล้วนะ คือปิดมอดไบโอมแล้ว ไม่งั้นเล่นไม่ได้ชัวร์ หวัดดีซอมบี้ ซอมบี้น้ำแข็ง เอ้ย ไม่ต้องมาคำรามเลยฮะ เอ้ย เข้าสู่หิมะแล้ว ไม่ใช่ป่าแล้วเนี่ย มันข้ามมาหิมะแล้วนี่ เฮ้ย ไบโอมหิมะดีกว่า โย่ มันไม่บอกว่าเรากำลังหันหน้าไปทางไหนอ่ะ คือมันเป็นแผนที่ มันเป็นจุดกลมๆขาวๆโง่ๆว่าเราอยู่ส่วนไหนของแมป เราไม่รู้ทิศอ่ะ เฮ้ย creeper เอ้ยยัย โอ้โห แรงระเบิด โอ้โห ตอนเช้าแล้วเพื่อนๆก็พากันตาย เฮ้ย มันร้อนขนาดนั้นเลยอ่ะ แสงอาทิตย์อ่ะ นายอยู่ในหิมะไม่ใช่ เอ้ย creeper โหวิ่งเร็วมากตัวนี้ อย่านะ มีปืน อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาจะมีปืน อย่าเข้ามานะ ตายไปดิ ผมคิดว่า เฮ้ย ยัย นั่นนี่มัน ปราสาทเหรอ โอ้โหไม่เจอตามแผนที่แต่เจออะไรไม่รู้ dungeon แน่ๆ dungeon แน่ๆ โย เงย โว้ว โว้ว เปลี่ยนมุมมองก่อน โอเคโห โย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  what's up โย what's up จัดการไอ้นี่ก่อนไอ้นี่มันเป็นจุด spawn โอเค โย what's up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  โอ้โห โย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 พวกนายทำอะไรกัน โอ้หวัดดีเพื่อน ไอตัวนี้ รู้สึกว่ามันกลัวเราแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย ตีได้ไหม โยโยโยอย่าเพิ่งเกิด ยิงแม่งเลย อ้าวตื่นมาแล้วเหรออุ้ยเผลอพิมพ์คำสั่ง มา อยากสู้ก็ไม่บอกอยากสู้ก็ไม่บอก เอ้ยเดี๋ยวขอเอาอุปกรณ์ก่อน มาเลย โอเคแป๊บนึงนะ อุปกรณ์ขวาน โอ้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 ยโอ้ โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันผลักได้ด้วย ไหนมันสปอนมอนตรงไหนขุดแม่งเลยนี่ โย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  ลุมนะเนี่ยเล่นลุมนะเนี่ย เฮ้ยรู้สึกว่าไอพ่อมดเมื่อกี้มันเป็นคนเสกแน่ๆแกเสกอะเสกเหรอเสกเหรอ โอ้ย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 แก summon เหรอเป็นสาย summon เหรอ โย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 โอ้โหเยอะเยอะ โอ้โหแม่งเป็นร้อยเลย โอ้โหมาอยู่แล้วไปก็ได้ไปก็ได้ไปก็ได้ เยอะเกิน ไปแล้วครับมาอยู่แล้ว นั่นไงร่างจริงอยู่นั่นร่างจริงอยู่นั่น อย่าหนีอย่าหนีสิ แก อย่าหนีสิอย่าหนี อย่าหนีสิ อย่าหนีสิ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไงตัวบอส โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยิงเป็นปืนกลเลยอ่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้โยโยโย ใจเย็นๆก่อน อย่าหนีสิ โอ้ย ไอตัวซัมมอนแม่งเอ้ย จะเกินไปแล้วนะ โอ้ยโอ้ยอยู่ไหนวะ อืม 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 โอเคไอตัวซัมมอนมันไปนู่นแล้วใช่ไหม โอ้โหแม่งกวนตีนจัดเลยไอ้นี่ ตัวบอสอยู่ไหนอะ โยโยโยแล้วบอสมันอยู่ไหน อุ้ย แม่งเอ้ยบอสอะบอส ฮัลโหล นี่ไง โอ้โหมันเรียกพวกเรื่อยๆเลย โอ้ยมาอยู่แล้ว พอแล้วพอจริงๆแล้ว เฮ้ย แม่งโหดเกินใครจะไปสู้ได้วะ มันไม่ได้ตีแรงหรอก มันเยอะจำนวนมันเยอะ เฮ้ยแม่งเอ้ยชุดเกราะก็พังเลย พังฟรีเลย ทำไมมันเยอะจังว่ามีพอประมาณหน่อยก็ได้ นี่แม่งโอ้โหยกกันเป็นขโยงเลย เราต้องห้ามไปตีตัวบอสก่อนใช่ไหม เนี่ยเรามาไม่ว่าจะขึ้นหรือว่าลงเราก็ยังไม่เจอเลยอ่ะ มันต้องอยู่แถวแถวที่ไหนสักที่ในตรงนี้หรือไม่ก็ บนนี้ ซึ่งไกล ไกลชิบหาย ไม่ไปแล้วไปค่ายเดอร์ดากอนยังดีกว่าดีอีก เอาละตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องไปแล้วนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย